สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Prizerebel นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวทำแบบสอบถามนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราต้องทำให้มันตรงกับเป้าหมายของเขานะอ่ะหลักๆเนี่ยผมก็ กดทำไปเรื่อยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับทำในส่วนของ Diana นะครับ บางวันเนี่ยถ้าเจาะได้ก็จะได้นะครับบางบางวันนี้เจาะไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับอ่ะก็ลอง อ่ะลองเปลี่ยนไปเรื่อยนะอายุเนี่ย อ่ะก็ลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รหัสไปรษณีย์ต่างๆผมก็ลองเปลี่ยนนะ อ่ะก็ลองดูไปเรื่อยนะครับ เผื่อวันไหนเจาะได้ก็ถือว่าโชคดีไป อ่ะอันนี้เป็น รหัสไปรษณีย์โคราชนะครับลองดู หรือว่านครราชสีมานั่นเอง อ่ะเงินเดือนสักห้าแสน จบอ่ะปอโทไปเลย อ่ะลองดูว่าจะ เข้าได้ไหม ถ้าเราเจาะได้ตัวนี้โอ้โห ห้าสิบแปด คะแนนนะครับก็คือ ห้าสิบแปดเซนต์ดอลลาร์นะครับ อ่ะ รถอะไรเนี่ย อ่ะลองเอารถจี๊ปดู น่าจะปลิวละอ่ะเจาะไม่ได้นะครับอ่ะลองเช็คเจ็ดสิบห้าคะแนน อ่ะเจ็ดสิบห้าคะแนนยังไม่มีนะครับ อ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ถอนขั้นต่ำก็คือห้าดอลลาร์นะห้าดอลลาร์ก็คือใช้ห้าร้อยคะแนนนะครับก็ตามนี้เลย อ่ะถอนไป สำหรับใครไม่มี PayPal ก็สามารถถอนเข้าในส่วนของ gift card Amazon ได้นะครับถอนขั้นต่ำก็คือ อ่าสองดอลลาร์ใช้สองร้อยคะแนนนะครับตามนี้เลย เอ่อผมเพิ่งถอนวันนี้นะครับ มาดูในส่วนของ ประวัติการถอนนะครับก็คือ reward history นะครับ ก็คลิกไป ถอนวันนี้นะครับวันที่อ่ายี่สิบสามนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันขึ้นยี่สิบสองเพราะว่าอ่าในในตัวเว็บไซต์เนี่ยมันช้ากว่าเราไปสิบ สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมถอนไปประมาณตีห้า นะ ในส่วนของเดือนนี้เนี่ย ผมได้ไปสี่บิลนะครับรวมเป็นก็คือ เอ่อยี่สิบห้าดอลลาร์นะที่ผมได้ ของเดือนนี้นะครับ อ่ะจริงๆก็คือ อ่ะยอดนี้ก็คือผมถอนวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับแต่ว่าเงินมันเข้าวันที่หนึ่งมีนาเอ้ยเมษายนผมก็เลยนับเป็นเดือนเมษายนไปเลยนะครับประมาณนี้ อ่ะได้มายี่สิบห้าดอลลาร์นะครับอ่ะโอเคมาดูในส่วนของเมลนะที่ผมกดถอนไปนะครับก็คือตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเนี่ย ก็ตามนี้ อ่ะส่วนเงินเข้านะครับใช้เวลา ประมาณสองชั่วโมงนะไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเข้ามาตอน เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ วันนี้นะครับวันที่อัดคลิปก็คือยี่สิบสามเมษายน เข้ามาห้าดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ อ่ะก็ตามนี้นะครับเข้า ห้า ดอลลาร์จากแอปนะครับ Prizerebel นะครับ PayPal Rewards ก็ตามนี้เลย อ่าในส่วนของตัวนี้สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูคะแนนว่าอ่าผมเนี่ยเชิญเพื่อน ได้คะแนนจากเพื่อนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมได้ทั้งหมดก็คือ แปดสิบห้า point นะครับ เท่ากับ แปดสิบห้า เซนต์นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าผมได้จากเพื่อน ห้าร้อย point เนี่ยผมก็ถอนได้หนึ่งรอบนะ ก็คือ ห้า ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ได้มา แปดสิบห้า ดอล แปดสิบห้า point ก็สะสมไปเรื่อยนะ อันนี้มันจะรวมกับอของผมนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยประวัติคะแนนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ อันนี้มันจะขึ้นโชว์เฉพาะตัวที่ผมทำนะ ก็มีของ อ่ามีเท่าไหร่ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ ได้มาหนึ่งชุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ได้มาอีกหนึ่งชุด แล้วก็ของเมื่อวานได้มาอีกหนึ่งชุดนะครับ วันนี้ได้มา สิบห้า คะแนนเอง ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือผมเจาะไปเรื่อย วันไหนได้ก็ถือว่าโชคดี วันไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยที่ส่วนใหญ่จะได้ที่ละสองคะแนนนะนะมีวันที่อ่ายี่สิบนะครับ ได้มาอีกชุดหนึ่งนี่หว่าลืมดูนะครับ เจ็ดสิบห้า คะแนน ก็ประมาณนี้อ่าอยู่ที่เราขยันนะครับ เราเจาะไปเรื่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเจาะอีกรอบหนึ่งว่ามันจะได้ไหม ก็คือไดอาน่าตัวนี้ ห้าสิบแปด คะแนนนะครับอ่ะกดไป กดเลือกอ่ะเลือกวันก่อนอ่ามีนาคมอ่ะปีอ่ะแปดสองอ่ะแปดสองนี่แหละอ่ะถูกละ อายุประมาณ สี่สิบ ปีเลือกไปอ่าประเทศไทยนะครับอ่ารหัสไปรษณีย์อ่ะแถวเขตคลองเตยไปอ่ะชายนะครับเงินเดือนเอาสักหนึ่งล้านอ่าปริญญาเอกไปเลย ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ดูว่าจะเจาะได้ไหม ลองสลับไปเรื่อย มีรถหนึ่งคันอ่ะค่อนข้างสนใจน้อยอ่ะ บี เอ็ม ไปอ่ะวันนี้ก็ยังเจาะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็ค่อนข้างจ่ายเร็วนะ แต่หลักนี่ก็ใช้เวลาการจ่ายนะครับ ก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ค่อนข้างเร็วหน่อยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงอ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ